ข่าวที่ได้ยินออกมาเนี่ยผมก็ไม่สบายใจ ถ้าหากข่าวเป็นอย่างนั้นจริงเนี่ยผมก็ต้องหาทางที่จะต้องคุยว่าเขามีศักยภาพที่จะทำได้จริงหรือเปล่านะครับ เพราะว่าในการประมูลเนี่ยเราใช้ราคาเป็นหลักนะครับ แต่ว่าคุณภาพและความสามารถในการที่จะดำเนินการได้ก็เป็นเรื่องที่เราให้ความสำคัญ นี่ก็ได้บอกไปทางกรรมการ เพราะตอนนี้ยังอยู่ในขั้นตอนที่จะต้องเอ่อประมูลเพื่อที่จะประเมิน แล้วก็ถ้าจะมีการต่อรองราคานะครับ เพราะฉะนั้นยังไงราคาต้องไม่ต่ำกว่านี้อยู่แล้ว เพราะว่าผมยอมให้ราคาต่ำกว่านี้ไม่ได้นะครับ ในเมื่อตัดสินใจออกมานี้เป็นความเป็นไปได้หรืออย่างน้อยสุดต้องไม่ต่ำกว่าระดับสองระดับสามนะครับ เพราะผมมีหน้าที่ที่ทำให้ประเทศชาติเสียหายน้อยสุดและได้ผลประโยชน์กับประเทศชาติมากที่สุด เพราะนั้นยังไงก็ตามผมก็จะเรียกประชุมและพิจารณาเรื่องนี้ถ้าผลออกมาเป็นยังไงผมก็เสนอให้ยังไม่ประกาศแล้วเดี๋ยวขอเคลียร์ อาจจะมีหัวก็ได้ ซึ่งผมไม่แน่ใจก็ถ้าตรวจสอบว่ามีหัวก็ต้องผิดหมดทั้งผู้หัวและผู้ถูกหัว ผม จะตรวจสอบอย่างเต็มที่เรื่องนี้นะครับ ผมเวลาเนี้ยสิ่งที่ต้องการอย่างเดียวคือให้ข้าวได้ระบาย แล้วก็ให้เห็นว่าข้าวมันดีจริง ๆ อย่างที่เราไปพิสูจน์ ตอนนั้นถ้ามีกระบวนการอะไรที่จะทำให้ข้าวมามีปัญหาหรือว่ามาคิดว่ามันเป็นเรื่องไม่ดี ก็ต้องตรวจสอบให้เต็มที่